สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 17 กรกฎาคม 2563 ครับ พบกันวันนี้ นำข่าวดีมาบอกครับ 5 กลุ่มรับเงินเยียวยา ระหว่าง 3,000 บาทถึง 15,000 บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียนครับ รับในเดือนกรกฎาคม 2563 นี้ครับ มีกลุ่มใดบ้างครับ ชมรายละเอียด กลุ่มที่จะได้เงินครับ กลุ่มที่ 1 เป็นผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเอาไว้ครับ และท่านยังไม่ได้เงินนะ ขณะนี้ได้รับการเปิดเผย นะครับ จากนายลวรณแสงสนิทครับ เปิดเผยออกสื่อแล้วนะครับว่า ผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเอาไว้ และยังไม่ได้เงิน ตอนนี้มีการเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวประมาณ 100,000 รายนะครับ ผู้เปลี่ยนสถานะเป็นเขียวนี่นะครับ 100,000 รายกว่ารายนะครับ ก็จะทยอยโอนภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ฉะนั้นท่านใดที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเอาไว้ ก็เข้าเว็บไซต์ไปตรวจสอบสถานะดูนะครับ ถ้าตรวจสอบสถานะดูแล้วเป็นเขียวรอรับเงินได้เลยครับ 100,000 กว่ารายจ่าย 15,000 ครั้งเดียวเลยนะครับ กลุ่มที่ 2 ที่จะได้เงิน 15,000 บาทครับ ก็คือผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา 33 ที่ทำงานไม่ถึง 26 วัน และเงินเดือน ต่ำกว่า 8,138 บาท กลุ่มนี้ จะได้รับ 15,000 บาทเยียวยา นะครับ เท่ากับเราไม่ทิ้งกัน ซึ่ง สำนักงานประกันสังคมจะจ่ายภายในเดือนกรกฎาคมนี้ 86,000 คนไม่รู้เป็นใครนะ ท่านที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อยากทราบรายละเอียดก็โทร ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1506 ครับ หรือติดต่อสอบถามจากสำนักงานประกันสังคมใกล้บ้าน 86,000 รายนี้ได้รายละ 15,000 บาท จ่ายปลายเดือนกรกฎาคมครับ ส่วนกลุ่มที่ 3 4 5 เป็นกลุ่มเปราะบางครับ ผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการกลุ่มแรกเกิดถึง 6 ปี นะครับ จะได้รับเยียวยาคนละ 3,000 บาท 20 กรกฎาคม 63 โอนเข้าบัญชีนะครับ ส่วนคนที่เคยรับเบี้ยยังชีพเป็นเงินสดก็รอรับจากเทศบาลหรืออบต.ตามภูมิลำเนาของท่าน น่าจะได้รับหลังวันที่ 20 นะครับ เพราะวันที่ 20 จะเป็นการโอนเงินไปให้เทศบาลอบต.หลังจากนั้นเทศบาลอบต.
จึงจะนัดหมายกลุ่มเป้าหมายไปรับอีกครั้งสำหรับผู้รับเงินสดนะครับส่วนผู้รับทางบัญชีเงินฝากรับ 20 กรกฎาคม 63 แน่นอน 3,000 บาทครั้งเดียวเยียวยากลุ่มเปราะบาง สูงอายุพิการเด็กแต่ขอย้ำไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ ได้เฉพาะคนที่ไม่โดน ตัดสิทธิ์ คนที่โดนตัดสิทธิ์ก็คือคนที่ได้รับมาตรการอื่นไปแล้วเช่นเราไม่ทิ้งกันก็รับไปแล้วเกษตรก็รับไปแล้วทำนองนี้นะครับ แล้วก็ ทำนองนี้แหละครับเขาให้หนึ่งมาตรการเยียวยาต่อ1คนเพราะฉะนั้นก็มีการตัดออกจำนวนมากมาย ใครได้รับก็วันที่20รับครับ ใครโดนตัดสิทธิ์ก็คือแปลว่าท่านได้รับมาตรการอื่นไปแล้วนะ ก็รอรับภายในเดือนกรกฎาคมทั้ง5กลุ่มครับ รับภายในเดือนกรกฎาคมอย่างแน่นอน สวัสดีครับ